สวัสดีค่ะ เห็นไหมคะดอกกล้วยไม้ อันนี้กล้วยไม้ ทำมากับมือ วันนี้จะมา เห็นไหมคะ อันนี้เขาทิ้งแล้วนะคะนี่ เขาทิ้งแล้วก็มารักษา มันก็เลยงาม งามเป็นอันนี้ ที่ทำงานก็แอบแอบ นี่กับ ปุ๋ยน้ำ ที่เราซื้อมา ก็ น้ำประมาณ 4 ลิตรก็ครึ่งฝานะคะ นี่เทใส่น้ำ4 ลิตรครึ่งฝา ไม่พูดเสียงดังเพราะมันอยู่ในที่ทำงาน นี่ค่ะมาดามก็เอาถังมาด้วย ใส่ครึ่งฝานะคะ ใส่ครึ่งฝาค่ะ ถึงเวลาให้น้ำให้ปุ๋ยนะคะ นี่ก็ ใส่ลงไปในถังเลย แต่เอาน้ำอุ่นนะคะ เพราะว่าที่นี่มันหนาว เวลาเราจะใส่ปุ๋ยแล้วก็ อันนี้เป็นสูตรของมาดามเองนะคะ มาดามก็จะเอาน้ำอุ่นใส่ ตอนแรกจะตายไม่ตายแหละ ตอนนี้ออกดอกแล้วค่ะ กล้วยไม้เรานี่แหละค่ะ กล้วยไม้ไทยนี่แหละ มาดามก็ใส่ 3กระถางลงไปเลย จะให้ดูว่านี่ ใส่ลงไปในถังเดียวกันเลย แล้วก็จะเอาไว้สัก20นาทีนะคะ ถ้ามีเวลามาก30นาทีก็ได้ค่ะ แล้วก็จะแช่ไว้อย่างนี้ พอแช่ไว้เสร็จเอาขึ้นมานะคะ ก็ประมาณ3อาทิตย์ก็ไม่ต้องรดน้ำ เพราะว่าที่เนี่ยมันอากาศมันชื้นอยู่แล้ว ดอกสวยมากค่ะ อันนี้ เขาทิ้งแล้วนะคะนี่ มาดามก็มาทำ เก็บ ชอบต้นไม้เราอยู่บ้านเราเนาะอันนี้ เห็นไหมคะว่านหางจระเข้ เขาก็มาขโมยตัดจน <laughs> จะเกลี้ยงแล้วนี่ นี่ค่ะว่านหางจระเข้ แล้วก็ไอ้นี่เหมือนกระดอกกระเจียวเนาะ อันนี้ต้นไอ้เขาเรียกต้นอะไรพลูด่างเนาะ นี่ ก็ให้ดูวิธีของมาดามนะคะ น้ำ4 ลิตรกับปุ๋ยครึ่งฝานะคะ ก็ใส่ ก็3-4 อาทิตย์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ Madam Kapi Tanner บ๊ายบาย